เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีทางถอยหลัง ลงเสร็จลงรถเสร็จปุ๊บก็ต้องเดิน ถ้าอยากเป็นซูสีไทยเฮาก็ได้ แต่ต้องเสียเงิน นั่งรถเข็น เข็นขึ้นเข็นลง อ่าไม่ไม่กินข้าวเสร็จแล้วขึ้นรถแล้วก็นั่งรถไปถึงจอดให้จอดได้แค่สองนาที น้ำพี่น้ำน้ำอยู่ข้างล่างเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ขายค่ะเสร็จไม่ใช่เหรอ
เอาถุงขยะมาให้ด้วย เออแกะ
เก็บไปชิงโชค
เอาชิ
เดี๋ยวเผื่อได้มาอีก
ชิงโชค
ถุงขยะก็มีอยู่นี่
มาก็ไม่มีที่แขวน
ไม่มีถุงให้
ไม่มีที่แขวนระวังที่ตั้ง
นั่นไงเขาวางถังขยะตรงนู้น
รู้ ต้องเดินไปทิ้งเลยดิ
โอเค เจ้าสร้างห่าว สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาเที่ยวประเทศจีนต้องเห่าตั้งแต่เช้า <laughs> เอ่อ ความหมายนะคะ ความหมายว่า คือเรามาเที่ยวจีนนะคะ จะเขาใช้คำว่าเห่านะคะ แต่ไปเที่ยวฮ่องกงนะคะ
ครับ
จะไม่ใช่เห่าละ ถ้าไทยภาษาฮ่องกงถ้าไทยสวัสดีตอนเช้าเรียกว่าโจสัน บางคนน่ะจูสันจูสั้นก็มีเนาะ โจสันเอาเสียนะที่ถูกต้องคือจูโจสันไม่ใช่จูสันนะ
โจ โจสั
เออ
อะไรก็ฝากแม่ก็ได้
วันนี้โปรแกรมของเราสบายๆนะ เมื่อคืนหลับฝันดีไหม หรือว่าไม่ได้ฝันเลยอ่ะ
หลับ
หลับไม่ฝัน
แต่ไม่ฝัน
หลับเลยใช่ไหมตีบอลก็หลับเลย
ไม่ได้ฝันถึงเธอ
เอ่อเมื่อคืน
ขวดเดียวพอเนาะ
เอ่อที่ห้องอ่ะส่วนมากไม่ก็มีปัญหาเนาะโรงแรมนี้ส่วนมากคือ โอเค อาหารเช้าก็โอเคเนาะ
มีแต่ไม่มีตู้เย็นครับ
ตู้เย็นส่วนมากไม่มีนะ ห้องเราก็ไม่มีเหมือนกัน ห้องหัวหน้าทัวร์ก็ไม่มี ห้องพี่มีเหรอ อืม มาเดือนนี้ยังมีแอร์นะเดี๋ยวประมาณ เดือนหน้าก็ไม่มีแอร์แล้ว เขาก็ปิด ถ้าเรามาช่วงสงกรานต์อ่ะคือเราต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบไว้ก่อนว่าทั่วประเทศจีนก็ไม่มีแอร์ มาช่วงสงกรานต์เดือนสี่แต่ว่าวันที่สิบกว่าสำหรับคนไทยอ่ะที่นี่ร้อนแล้ว สำหรับคนจีนกำลังสบายเพราะว่าสิบกว่าองศา ถ้าไม่แจ้งไว้ก่อนนี่ก็ จะเดือดร้อนบอกว่าทำไมไม่มีแอร์ เนาะแต่ว่าในเมืองจีนน่ะต้องวันที่หนึ่งเดือนห้า รัฐบาลถึงจะอนุญาตให้เปิดแอร์เพราะว่าปักกิ่งนะคะไม่มี ทะเล เอ่อน้ำที่เรากินกันน้ำที่เราใช้นะคะเป็นน้ำที่ เอามาจากท่อน้ำที่ที่ใต้ของเมืองจีน เพราะฉะนั้นที่นี่ ที่ไหนก็มีป้ายเขียนไว้ว่าขอให้ประหยัดน้ำประหยัดไฟ นะคะก็เพราะว่าไม่มีนะคะอย่างปักกิ่งอาหารที่แพงที่สุดคือ อะไรให้ทาย
น้ำเปล่า
อาหารทะเล
อ๋อ
เพราะไม่มีทะเลเพราะฉะนั้นคนจีนน่ะทำไมชอบไปเมืองไทย อย่างที่หนึ่งกินอาหารทะเลสำหรับคนจีน ถูกมาก นะคะกินมื้อเหมือนกันนะคะ อาหารเหมือนกันถ้าไปกินที่เมืองไทยอาจจะสองพันหยวน ก็โอเคละแต่ที่นี่สองหมื่น นะคะจริงเพราะว่านำเข้า
ไม่บอกแกพกมาขาย
อีกอย่างหนึ่งอาหารทะเลขายแพงมาก สำหรับเศรษฐีอะที่นี่ไปกินนะ อย่างเราอะไม่เคยกิน ที่ปักกิ่งเพราะมันแพงไปนะคะ เอ่อฮ่องกงก็น่าจะถูกหน่อยเพราะว่าเขามีทะเลไงใช่ แต่ปักกิ่งไม่มีทะเลที่ใกล้ที่สุดก็คือเทียนสิน เทียนสินก็ไม่มีกุ้งอะไรต่างๆที่ขึ้นชื่อนะคะ ส่วนมากนำเข้ามาจากพวกต้าเหลียน นะคะหรือว่าเมืองไทยก็มีนะคะเมืองไทย เขานำเข้ามาจากบริษัท ซี พี อ่ะพวกกุ้งนะกุ้งที่ใหญ่ๆหน่อยสีดำๆนั่นน่ะนะคะ เอ่อวันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยว พระราชวังฤดูร้อน ถ้าเรามาฤดูหนาวนะคะข้างในโคตรหนาว เอ่อเป็นทะเลสาบข้างในนะคะหนึ่งในสี่เอ้ยไม่ใช่สามในสี่เป็นทะเลสาบ หนึ่งในสี่เป็นดิน แผ่นดินที่เราไปเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคือ กินเนื้อที่ใหญ่กว่าเมื่อวันที่เราไปเที่ยว เชียงอาเหมิงกับกู้กงนะคะใหญ่กว่าเขาสี่เท่า แต่ ไม่เดินเยอะเท่าเมื่อวานนะคะ เพราะว่าที่นี่ส่วนมากเป็นน้ำ เราเข้าไปชมวิวเข้าไปถ่ายรูปก็โอเค นะคะ พระราชวังฤดูร้อนนะคะ คนจีนตั้งชื่อว่าอี้เหอหยวน เคยได้ยินเนาะ ไม่ใช่เที่ยวพระราชวังฤดูร้อนเสร็จแล้วป้าป้าทำไมไม่พาไปอี้เหอหยวนเป็นที่เดียวนะ เมื่อวานพระราชวังกู้กงยังมีอีกชื่อหนึ่งตั้งชื่อว่าพระราชวังต้องห้าม หรือว่าพระราชวังโบราณ มันเป็นที่เดียวกัน นั่นแหละกู้กงนะคะ แล้ว พระราชวังฤดูร้อนนะคะ ถือว่าเป็นสวนที่ซูสีไทเฮาชอบที่สุด รู้จักเนาะซูสีอ่ะเคยได้ยินเนาะหรือว่าเคยดูหนังหนังเกี่ยวกับเขาเนาะ ในสมัยโบราณนะคะเล่าให้ฟังนะคะเอ่อเป็นประวัติเกือบ สามพัน ปีที่มีฮ่องเต้เรียกว่าฮ่องเต้นะ องค์แรกก็คือจินซีฮ่องเต้ จินซีรู้จักเนาะ เคยเคยดูหนังเกี่ยวกับเขาใช่ไหม เขามีพี่สองคนชื่ออะไรให้ทาย โอ้ยพี่เก่งมาก ไอ คิว สูงมาก จิงเอกับจินบี อันนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะ คือคนไทยเรียกว่าจินซีฮ่องเต้นะ แต่คนจีนเราเรียกว่าฉินสือหวงเขาเป็นเรียกว่าฮ่องเต้องค์แรกนะคะ แล้วก็องค์สุดท้ายก็คือ Last Emperor ปูอี ทั้งหมดรวมกันนี่มี สี่ร้อยยี่สิบเก้า องค์ สี่ร้อย กว่าองค์นะฮ่องเต้ในสมัยโบราณ สามพัน ปี แต่มีผู้หญิงคนเดียว ที่เคยขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ ให้ทายชื่ออะไร
สีสี
อะไรนะ
ไทเฮา
ถูกต้อง เห็นไหมพี่มีความรู้เยอะมากเลย พี่เคยเป็นอาจารย์มาหรือเปล่า เออดูหนัง โอเค ปูเจเทียน คนนี้เป็นผู้หญิงคนเดียวที่เป็นฮ่องเต้ในสมัยโบราณที่ผ่านไป สามพัน กว่าปีหรือว่า ห้าพัน ปี สมัยก่อนผู้หญิงไม่มีตำแหน่งนะ ผู้หญิงไม่ค่อยมีกาห้าหมูตี้กับอีกคนหนึ่งชื่อเฉียนหลงฮ่องเต้รู้จักเนาะ สามคนนี้มีเมียเป็น สามพัน คน พระสนม สามพัน คน ถ้าไม่เล่าให้ฟังนี่ไม่เคยคิดเนาะ สามพัน คนนะคิดดู พี่อยากได้ไหม
คนเดียวจะตายอยู่แล้ว
สามพัน คนนะ ไม่ใช่บอกว่า ผู้หญิง สามพัน คนนี้เอาเข้ามาเวลาเดียวกัน ใช้เวลาเดียวกันก็ไม่ใช่ นะคะ คือเขาเลือกเข้ามาปีละห้าสิบคน หรือว่าสามปีเลือกรอบหนึ่งเลือกร้อยคนห้าสิบคนอย่างเงี้ย สามปีรอบหนึ่งห้าปีรอบหนึ่งก็แล้วแต่ฮ่องเต้ เข้ามาเรื่อยๆ ผู้หญิงเข้าไปแล้วตั้งแต่เพิ่งเป็นสาว สิบสี่ สิบห้าปี เข้าไปแล้วต้องเรียนความรู้ก่อนนะคะต้องดูแลฮ่องเต้ยังไง ต้องบริการยังไง นะคะต้องคุยยังไงต้องสุภาพอะไรต่างๆนะคะพอเรียนอะไรเสร็จแล้วถึงจะมีโอกาสต้องฮ่องเต้ จะฉลาด ไปเลือกใช้บริการอันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วเหมือนถูกลอตเตอรี่อะเข้าใจไหม คือไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนเข้าไปแล้วก็ได้มีโอกาสเป็นเมียฮ่องเต้ได้นอนกับฮ่องเต้มันไม่ใช่ บางคนอะรอจองเหี่ยวไปหมดอะยังไม่เจอฮ่องเต้ก็มีเยอะ คือตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบห้าก็เข้าไปแล้วใช่ไหมล่ะ อายุยี่สิบห้า ถ้าหากว่าฮ่องเต้ยังไม่เคยใช้บริการ ยังไม่ได้ตำแหน่งเป็น อะไรขึ้นมาแสดงว่าผู้หญิงคนนี้ คือตัวไม่ดีหรือว่าโงเ่เฮงไม่ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะโชคไม่ดีอ่ะ คือฮ่องเต้ไม่ใช้แล้วเข้าไปเวลาสี่ปีสี่ปีผ่านไปยังไม่เคยใช้บริการโมอายุไปแล้วนะยี่สิบห้าเกินไปโทษทีฮ่องเต้ไม่ใช้แล้ว ผู้หญิงที่เกินยี่สิบห้า คือในวังอ่ะเข้าใจความหมายไหมคะคือ เข้ามาทีเดียวสามพันคนมันก็คนแน่นไปอ่ะ เขาก็ต้องปีหนึ่งออกไปชุดหนึ่งแล้วก็เข้ามาชุดหนึ่งเป็นอย่างนี้ คนที่ไม่มีตำแหน่งไม่มีฐานะก็ออกไปเลยนะคะ อาจจะเป็นคนใช้ ให้พวกเสนาบดีเป็นรางวัลอ่ะเป็นเมียน้อยอย่างเงี้ยหรือว่าให้คนใช้เป็นขันทีบางคนอ่ะก็อาจจะเป็นคนใช้อ่ะคนตากผ้าคนทำความสะอาดในวัง ก็แล้วแต่ดวงแต่ละคนนะคะ แต่ก็ยังโอเคมีเงินเดือนนิดหน่อยนะคะถ้าให้เป็นรางวัลให้พวกเสนาบดีก็ยังโชคดียังไงไม่ใช่หลายร้อยคนเป็นพันคนเยี่ยมผัวคนเดียวใช่ไหมแค่ยี่สิบคนเยี่ยมผัวคนเดียวยังไงเดือนหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสครั้งหนึ่งได้เจอของจริงใช่ไหม ไม่งั้นก็รอเหี่ยวจนตายในวันยังไม่เคยเจอเลยนะคะไม่เคยเจอหน้าฮ่องเต้อะ ก็น่าสงสารเหมือนกันนะเพราะว่าเขากลับไปบ้านเกิดก็ไม่ได้กลับไปแต่งงานคิดว่าเออเราลาออกไม่ได้ไม่มีโอกาสแล้วเพราะว่าเป็นเมียฮ่องเต้แล้วนะคะเข้าวังแล้วก็ถือว่าเป็นเมียฮ่องเต้แล้วเพราะเราเออกลับไปแต่งกับคู่รัก
ไทยนั่นน่ะ แล้วพอถามเขาว่าเขาอยากกลับไทยไหม
ที่ตอนเด็กๆได้ไหมไม่ได้นะคะไม่ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็น่าสงสารนะคะ ซูสีก็โดนพ่อพ่อเป็นข้าราชการ เสนาบดีที่ปกครองฮกเกี้ยนในสมัยก่อนน่ะ พอโตเป็นสาวแล้วนะคะพ่อก็ส่ง
มันยึดไปหมดทุกคน
ซูสีเข้าวังมาก็หวังว่าลูกสาวอาศัยลูกสาวอะตำแหน่งจะได้สูงขึ้น พอลูกสาวลูกสาวเข้ามานะลูกสาวก็เครียดนะบอกฉันนะไม่อยากเข้าวังเพราะว่าฉันมีคู่รักแล้วกับพี่ชายเขาอะ
เขามีญาติที่นั่นไหม
ลูกพี่ลูกน้องสมัยก่อนนะรักกันได้แต่งงานได้แต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วนะ
ประเพณีไทยอ่ะ
แล้วก็เอ่อพอเข้าวังไปแล้วนะคะก็คือไม่มีโอกาสจะ
คนหนุ่มน้อยรวมกันไง
เลือกชีวิตเนื้อคู่ได้แล้วเพราะฉะนั้นไหนๆก็เข้าไปแล้วนะคะซูสีก็ตัดสินใจ ลืมคู่รักไปแล้วก็ตัดสินใจจะหาชีวิต ใส่ให้ตัวเองกัน
เขาข้ามกลับมาเที่ยวได้อะไรได้แต่มาเป็นคนไทยไม่ได้แล้ว
หาตัวนะใส่ให้ตัวเอง เข้าไปก็หลายปีนะเราไปหลายปีฮ่องเต้ไม่เลือกบริการเขาสักที ก็คิดเดือดร้อนนะก็คิดว่าเออฉันน่ะโลอย่างเงี้ย
เอาแล้วอยู่นะไม่ไปเป็นประชาชนชั้นสองของเขาเหรอ
คิดว่า เสียเสียชีวิตเปล่าอ่ะเนาะ แล้วก็ไปเรียนทุกอย่างน่ะเตรียมพร้อมมาแล้วทีนี้ก็ติดต่อกับพ่อบอกว่าพ่อเอาสมบัติมาเลยเอาพวกหยกที่สวยๆอ่ะเอามาฉันจะ ฉันจะหาหาหาโอกาส แล้วก็พ่อก็ให้คนส่งมาพวกกิ่งทองใบหยก นะคะเครื่องประดับที่สวยๆอ่ะแล้วก็พวกกำไลพวกจี้สวยๆต่างหูปิ่นปากผมสวยๆให้พ่อส่งมาพอส่งมาแล้วนะคะคือ เขาก็ไปประจบเล่ๆเนี่ยเอาอันเล็กๆไปประจบพวกผู้หญิงที่มีตำแหน่ง ปรากฏว่าตัวเองน่ะตัวเขาเองคิดไปคิดมาผู้หญิงอ่ะไว้ใจไม่ได้เพราะว่ายังไงแย่งผัวคนเดียวใช่ไหมเขาจะไม่ช่วยจริงจังหรอกนะคะเพราะฉะนั้นตัดสินใจไม่ไปประจบพวกพระสนมอะไรแล้ว
ไม่ได้ยินเลย
เขาไปประจบขันที ที่ใกล้ตัวกับฮ่องเต้ นะคะที่สำคัญขันทีคนนี้ เขาเป็นคนที่
ได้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 
ให้ฮ่องเต้เลือกไม้ไผ่อะเข้าใจไหมคือฮ่องเต้สมมุติคืนนี้จะต้องการใช้บริการผู้หญิงน่ะเขาจะให้ขันทีเอาถ่านผู้หญิงเอ่อถ่านไม้ไผ่มา ไม้ไผ่แต่ละอันหลายร้อยอันน่ะแกะสลักด้วยชื่อของผู้หญิงแต่ละคนไปเลือกไม้ไผ่ แกะสลักด้วยชื่อผู้หญิงคนไหนก็คืนนี้นอนกับผู้หญิงคนนั้น ซูสีฉลาดมากเลยเอาพวกสมบัติที่หยกเอามาให้ขันทีหมดเลยบอกว่าเราร่วมมือกัน ถ้าเราโตก็โตขึ้นมาด้วยกันถ้าเราซวยก็ซวยขึ้นไปด้วยกันคือซวยไปด้วยกัน แล้วก็ขันทีคิดไปคิดมาในชีวิตไม่เคยเจอสมบัติขนาดนี้เขาก็อยากได้เงินนะเพราะอะไรเพราะว่า ตอนเด็กๆที่ตอนตะขั้นล่างออกไปอ่ะ นะคะตอนตะออกไปคือยังอยู่กับหมอเข้าใจไหมคือในอยู่ใส่ในฐานน่ะนะ เก็บไว้ในฐานน่ะ ใช้ยา ฟูมาลินน่ะใช้ไว้อยู่ไม่รู้เป็นยาฟูมาลินหรือเปล่านะยาจีนในสมัยก่อนน่ะใช้ไว้อยู่เพื่อขันทีอนาคตอะตายไปแล้ว เขาต้องเอาคืนมา เอาไปฝังด้วยกัน ชาติหน้าจะได้ครบ ตอนนี้รู้ไหมคะว่าในประเทศจีนน่ะ ไม่มีกระเทย เพราะว่า เขาหนีไปอยู่เมืองไทยหมดแล้ว เอ่อที่เล่าให้ฟังก็คือสมัยก่อนน่ะเวลาเขาผ่าตาข้างล่างอ่ะเขาเป็นเด็กๆอ่ะส่วนมากจะจะเป็นพวกเด็กลูกเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรกำพร้าอะไรพวกเนี้ย เอ่อแล้วก็ส่งไปตามไม่มีเงินจ่ายให้หมอหมอกำไรมาจากไหนอ่ะก็คืออาศัยขันทีคนนี้ อาศัยขันทีคนนี้เวลาเข้าวันเสร็จแล้วได้เงินเดือนแล้วสะสมเงินก้อนน่ะมามาจ่ายค่าหมอ แล้วก็ซื้อคืนน่ะนะคะอันนี้เป็นรายได้ของหมอ แล้วก็แต่ว่าสิบคนน่ะไปสมัครเป็นขันทีนะสิบคนไปสมัคร อาจจะมีแค่สี่คนมีชีวิตต่อไปได้ มีหกคนน่ะเวลาผ่าตัดก็ตายบนตายบนที่ เตียนนะก็มี ส่วนมากนะเพราะสมัยก่อนฝีเขาเรียกว่าอะไรฝีมือทำพวกนี้ยังไม่ดี นะคะ เอ่อแล้วก็หลังจากขันทีได้เจอสมบัติเยอะขนาดนี้แล้วเขาก็อยากได้ ตัดสินใจโอเคร่วมมือกัน แล้วซูสีสอนขันทีว่ายังไงฉันน่ะ มีสมองฉันเคยเรียนหนังสือฉันฉลาดกว่าผู้หญิงทั่วไปที่เข้ามาเพราะสมัยก่อนผู้หญิงไม่ให้เรียนแล้วก็สมัยก่อนผู้หญิงนะไม่ใช่ตัวหน้าสวยอย่างเดียวเข้าวัดได้นะ ต้องมาเท้า เท้าใหญ่อย่างปลานี่สมัยก่อนหน้าสวยขนาดไหนก็เข้าวัดไม่ได้ขายไม่ออก ต้องเท้าเล็กๆอ่ะต้มตั้งแต่หนึ่งขวบก็มาเป็นอย่างนี้อ่ะ คือเดินไม่ได้ เขาไม่ให้ผู้หญิงเดินด้วยนะให้ผู้หญิงทำ ทำทำงานอยู่ในบ้านน่ะทำความสะอาดทำกับข้าวดูแลสามีอย่างเดียวก็พอ นะคะคือไม่ให้ผู้หญิงเรียนด้วยกลัวฉลาดเกิน นะคะส่วนมากผู้หญิงไม่ได้เรียนหนังสือโง่ แต่ซูสีได้เรียนเรียนกับพ่อเขา แล้วก็เก่งมากอ่านหนังสือเยอะด้วยความคิดอะกับผู้ชายเหมือนกัน เขาเข้าไปแล้วนะเขาบอกว่าฉันน่ะไม่อยากเสียชีวิตเปล่าอย่างนี้ไปฉันต้องหาวิธีหาดวนใส่ให้ตัวเองเพราะฉะนั้นก็เลยใช้วิธีนี้ ติดต่อกับขันทีแล้วก็ร่วมมือกันแล้วภายในอาทิตย์หนึ่งน่ะ เขาสอนขันทีนะบอกว่าเอาไม้ไผ่อ่ะ เอาที่ไว้ข้างบนอ่ะขอให้แก่สลัดด้วยชื่อฉันคนเดียว ถ้าอย่างนั้นโอกาสก็มากกว่าผู้หญิงคนอื่น ห้องได้เลือกอันไหนอ่ะถ้าข้างบนอ่ะก็เป็นฉัน ถ้าวันนี้ไม่ได้เลือกพรุ่งนี้ถ้าเขาเลือก มันยังไงโอกาสก็มากกว่าผู้หญิงคนอื่นขันทีฟังแล้วตกใจเพราะวิธีนี้ตัวเองยังไม่เคยคิดเลยก็ตัดสินใจช่วยซูสีเพราะว่าเขาฉลาดจริงๆ ก็ ยอมเลยช่วยเขาร่วมมือกัน แล้วก็ขันทีคนนี้ ก็คือหลานหมันที่ขึ้นชื่อหลี่กงกงอ่ะ โตด้วยกันไงก็ต้องช่วยกัน เสร็จแล้วไม่ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอ่ะฮ่องเต้ก็เลือกใช้บริการซูสีละ สมัยก่อนนี่ผู้หญิงนะคะส่วนมากเขาไม่ค่อยฉลาดนะทุกคนก็ทำให้ตัวเอง
ไปอย่างเร็ว
ยายายลูกพอแต่งงานก็ไปหมดเนาะลูกชาย
ไอ้เขาไปพูดพูดอะไรเราทำ
啊，以前刘光明带回去的，就刘光儿去吃下。
刘
儿吃下去。
以前我以前那个车都不是那个，就像我们这没得发种，哎，一些白汤了看到都烦。
人家现在那种，嗯，就真的那种，哎呀，你闻到很臭，但是很好吃啊，真的很香。我本来在外婆桥给吃吃到，你说没得，你吃都不好吃。
玉米要买玉米，热乎的玉米。妈妈就是她来的时候噻，她想，她就想吃包谷噻，他牙齿好啊，所以说她想吃玉米，用一个买。
เดี๋ยวก่อนจะไปใครจะเข้าห้องน้ำเชิญเลย
去不去？我要去，这不这不
ทำไมถึงเข้ามา
ทำไมอ่ะ
哇，当多远？那可多当多远？
哇，这儿好多人哦！
แสดงว่าไม่ได้นอน
ไม่มีใครนอนเช้ามา กะมาเดินไง
哦，我
等
我都是那么长很。